ผิวหน้าหมองคล้ำหน้าโทรมง่ายให้ระวังสิ่งเหล่านี้นะครับ หลายคนบอกว่าอยู่ในประเทศไทยเหมือนกับหมอทีมเลยทำไมหน้าหมอทีมใสจังเลยในขณะที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่น่าจะหน้าใสขนาดนี้นะผมอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยหน้าทุกคนใสตั้งแต่เกิดครับ ทุกคนลองสังเกตดูนะครับ เด็กทุกคนไม่ว่าจะเป็นลูกเต้าเหล่าใครก็ตาม เกิดมาแล้วผิวจะใส แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ มีบางสิ่งบนโลกเราครับ ที่มันทำร้ายผิวเราทำให้ผิวเราเนี่ยสีผิวไม่สม่ำเสมอ อันแรกคือภาวะขาดน้ำเมื่อไหร่ก็ตามที่ผิวเราเนี่ยขาดน้ำสีผิวจะไม่สม่ำเสมอ ดังนั้น การดื่มน้ำหนึ่งแก้วทุกหนึ่งชั่วโมงตั้งแต่หกโมงเช้าจนกระทั่งถึงหกโมงเย็นจะทำให้เราได้รับน้ำประมาณ สิบถึงสิบสอง แก้ว เฉลี่ยก็ประมาณ สองถึงสาม ลิตรต่อวันเป็นอย่างน้อยนะครับ มันจะทำให้ผิวเราเนี่ยเอาของเสียออกจากผิวหน้าเรานะครับ ออกจาก หลอดเลือดเราแล้วทำให้ผิวเราเนี่ยใสขึ้น ข้อที่สองสำคัญมากคือ หลายคนบอกว่าดื่มน้ำแล้วแต่รู้สึกเห็นผลช้าทำยังไงให้เห็นผลเร็ว ผมบอกว่าสิ่งที่สำคัญมากคือการขยับตัว ถ้าผมยืนอยู่เฉยๆ หัวใจอาจจะเต้น หกสิบ ครั้งต่อนาที แต่ถ้าผมเริ่มขยับตัวเดินออกกำลังกายนะครับหัวใจผมจะเต้นเร็วขึ้นเป็น แปดสิบ เก้าสิบ ครั้งต่อนาที ดังนั้นหมายความว่าเราจะทำยังไงดีให้หัวใจบีบตัวตุ้ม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 เพื่อสูบฉีดเลือดไปที่หน้าของเราไปที่ผิวของเราทำให้ผิวใสนะครับ แนะนำว่าให้ตอนเช้าๆหรือตอนเย็นๆเดินออกกำลังกาย แล้วหัวใจจะเริ่มบีบตัวทำให้น้ำไปเลี้ยงที่หน้า และจะทุกคนลองสังเกตดูผมการันตีได้เลยว่า ทุกคนที่ออกกำลังกายวันแรก ถ้ามีเหงื่อออกซึมๆนะแก้มจะอมชมพูเลย เพราะว่าเลือดเนี่ยมันจะไปพูที่ส่วนต่างๆของร่างกายโดยเฉพาะถ้ามีเหงื่อออกด้วยโหผิวจะใสมาก ผมการันตีได้ว่าคุณจะผิวใสมากเลย หลังออกกำลังกายแค่ สามสิบ นาที โดยการเดินแค่นั้นเองนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือการระวังแสงแดด อย่าลืมนะว่าเราอยู่ในประเทศเขตร้อน แสง ยู วี เอ ทำให้หน้าแก่เพราะมันทำลายคอลลาเจน แสง ยู วี บี ทำให้หน้าดำผิวหน้าไม่สม่ำเสมอดังนั้น ใครก็ตามนะครับที่ต้องโดนแสงแดดบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ควรจะทากันแดดก่อนออกจากบ้าน ถ้าโดนแดดแรง ไปทะเลควรจะมีร่มปีกกว้างๆเลย มีงานวิจัยเลยว่าจะช่วยกันแสงแดดได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย ส่วนใครก็ตามไปโดนแดดมาแล้ว กลัวหน้าจะหมองคล้ำกลับมา ผมแนะนำว่าให้ไปซื้อเคาน์เตอร์แบรนด์ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ เป็นวิตามินซีครีม เป็นอาบูตินครีมนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างเนี่ยทาไปที่ผิวมันจะลดการอักเสบที่เกิดจากอนุมูลอิสระจากแสงแดด มันจะช่วยยับยั้งเม็ดสีผิวไม่ให้เพิ่มขึ้น สามารถทาตัวไหนก่อนก็ได้หรือผสมทั้งสองตัวนะครับบนมือแล้วทาพร้อมกันก็ได้สำหรับใครก็ตามนะครับ ที่อยากดูตัวอย่างนะครับ สามารถ ทักใน LINE แอท Doctor Team หรือ Inbox ของ Facebook ก็ได้ หรืออาจจะพิมพ์คำว่าหน้าขาวก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวแอดมินผมไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ รักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามชอบความรู้แบบนี้ พูดสั้นๆ กระชับได้ใจความแล้วสามารถเอาไป apply ในชีวิตจริงได้เลยนะครับ หมอทีมจะมีทีมงานนะครับที่ช่วยส่งข้อมูลแบบนี้ไปในช่องทางต่างๆของหมอทีมนะครับ ถ้าใน YouTube กดติดตามกดกระดิ่ง ใน Facebook กด Follow แล้วกด See First นะครับ แล้วพบความรู้ดีๆแบบนี้กับผมคลิปหน้าแล้วพบกันสวัสดีครับ